กลายเป็นเรื่องที่กระหึ่มโลกโซเชียลนะครับหลังบริษัทเดอะวันประกันภัยส่ง เอส เอ็ม เอส และจดหมายแจ้งให้ลูกค้าที่ทำประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบต้องยกเลิกกรมธรรม์หรือว่าเปลี่ยนกรมธรรม์ภายในเจ็ดวันครับ บริษัทเดอะวันประกันภัยส่งจดหมายและ เอส เอ็ม เอส ถึงลูกค้าที่ซื้อกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบหลังจากที่ผ่านมามีคนขอเคลมประกันเพิ่มขึ้นสามร้อยเท่าทำให้บริษัทต้องขอผ่อนผันกับคปภ.และชี้แจงว่าไม่สามารถบริหารสภาพคล่องได้ บริษัทจึงเสนอสี่แนวทางให้ลูกค้าเลือกนะครับก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบเป็นคุ้มครองเฉพาะกรณีป่วยหนักหรือว่าโคม่าเท่านั้น สอง เปลี่ยนประกันโควิด สิบเก้า เป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแทน สาม บอกเลิกกรมธรรม์ไปเลยโดยบริษัทจะคืนเงินให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเจ็ดวัน และ สี่ หากบอกเลิกกรมธรรม์เจอจ่ายจบให้นำเงินที่ได้คืนมาซื้อประกันภัยอื่นของบริษัทโดยจะได้ส่วนลดเป็นเงินสองเท่าของเบี้ยประกันภัยที่ได้คืนโดยจะต้องตัดสินใจและแจ้งบริษัทภายในเจ็ดวันหลังได้ข้อความ หากลูกค้าไม่ดำเนินการทางบริษัทจะเปลี่ยนแปลงให้เองซึ่งหลังจากที่มีการแจ้งแบบนี้นะครับก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและมีการกดดันให้คปภ.ออกมาชี้แจงครับ